สวัสดีครับ วันนี้พ่อวิทย์จะมาทำแกง แดง ใส่กะทิหมูเป็นกะทิหมูนะครับ เครื่องแกงทั้งหมดมีดังนี้ ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้ ผิวมะกรูด ข่า เกลือ ขมิ้น แล้วก็หอมแดง ตะไคร้ กระเทียม แล้วก็ พริกแดง เราจะโขลกรวมกันทั้งหมด เมื่อเราตำพริกแกง เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่กะปิลงไป และตำอีกนิดนึงนิดหน่อยเพื่อให้เข้าเข้ากัน นะครับ ดูการตำนะครับ ตำไปเรื่อยๆตำไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเราจะตักใส่ชาม อันนี้คือพริกแกง สำหรับไว้ทำ แกงหมูนะครับ นี่คือส่วนผสม ที่จะทำแกงหมูวันนี้ทั้งหมด มีพริกแกงที่เมื่อวานเราตำไว้ เนื้อหมู พริกแดง ใบมะกรูด ซอสปรุงรส และยังมี กะทิและมะเขือเปราะนะครับ อันดับแรกเราต้องตั้งกะทิ บนเตาไฟให้เดือดก่อน และจะได้นำเอาไป ผัดกับเครื่องแกงในกระทะ การเคี่ยวกะทิ ต้องมีเอ่อต้องมีข้อระวังอย่าให้กะทิล้นนะครับ และเมื่อกะทิ เริ่มจะเดือดแล้ว ก็ ต่อไปก็ให้เทใส่กระทะ ให้เราตักใส่กระทะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไป แล้วคน คนไปเรื่อยๆจนพริกแกงละลายกับกะทิ ตักกะทิ พอเดือดแล้วก็ตักกะทิใส่ ใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าพริกแกงมัน มัน มันจะเดือดอีกรอบหนึ่ง นะแล้วคนต่อไปให้เข้ากันแล้วก็รอพริกแกงเดือด เมื่อเราเคี่ยวพริกแกง ได้ที่แล้วประมาณสิบห้านาทีต่อไปเราจะใส่หมูลงไปคลุก เพื่อคนให้เข้ากัน คลุกให้หมูกับพริก รวมกัน ให้พริกเข้าเข้าเนื้อ เข้าในเนื้อหมู เมื่อหมูเข้า กับน้ำพริกดีแล้ว เราจะตักเนื้อ เนื้อหมูเนี่ยใส่ในกะทิ ใส่ลงไปในกะทิ ใส่ลงไปจนหมด โอเค เมื่อเราใส่หมูเรียบร้อยแล้ว ปล่อยให้กะทิเดือด เดือดในลักษณะแบบนี้แล้วเราจะใส่มะเขือลงไป ต่อไปตามด้วยพริกแดง ต่อไปด้วยใบมะกรูด ซอสปรุงรส แล้วก็คนให้เข้ากันเมื่อมันเมื่อเดือดแล้ว เราก็จะได้ลักษณะแกงหมูในลักษณะแบบนี้นะฮะปล่อยให้เดือดอีกสักประเดี๋ยวหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ชามแกงหมูของเราน่าทานใช่ไหมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราจะได้ทำคลิปหน้าต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ